แน่นอนค่ะ เดินทางมาถึงตอนที่ เจ็ด แล้วสำหรับตอนนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดชิ้นหนึ่งในกฎแรงดึงดูด แต่คนส่วนใหญ่มักจะทำผิดพลาดกันอย่างน่าเสียดาย นั่นคือ Vision Board วันนี้เราจะมาปฏิวัติวิธีการสร้างมันกันค่ะ นี่คือวิธีเขียน Vision Board ยุคใหม่ ที่ได้ผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเปลี่ยนมันจากแคตตาล็อกความอยาก ให้กลายเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานที่ทรงพลังค่ะ เมื่อพูดถึงคำว่า Vision Board หลายคนคงนึกถึงภาพการตัดแปะรูปบ้านหรู รถสปอร์ต หรือนาฬิกาแพงๆ ลงบนกระดาน เราทำมันด้วยความหวังว่าการมองเห็นภาพเหล่านี้ทุกวันจะช่วยดึงดูดให้มันกลายเป็นจริง แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันบอกคุณว่า Vision Board ส่วนใหญ่ที่คนทำกันนั้นไม่ได้ผล เหตุผลก็เพราะว่า Vision Board แบบดั้งเดิมมักจะสร้างขึ้นจากพลังงานของความขาดแคลนค่ะ ทุกครั้งที่เรามองไปที่ภาพรถคันหรู จิตใต้สำนึกของเราจะตอกย้ำว่า ตอนนี้ฉันยังไม่มีมัน มันกลายเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงสิ่งที่ยังห่างไกล และไม่ได้สร้างความรู้สึกที่แท้จริงขึ้นมา วันนี้เราจะมาปฏิวัติการสร้าง Vision Board กันค่ะ เราจะเปลี่ยนมันจากแคตตาล็อกของที่อยากได้ ให้กลายเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานความสุข หรือที่ฉันอยากจะเรียกว่า Feeling Board บอร์ดแห่งความรู้สึก สาม กฎทองของ Feeling Board ที่ทรงพลัง นี่คือกฎ สาม ข้อที่จะเปลี่ยนบอร์ดของคุณให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดที่แท้จริง หนึ่ง. เลือกภาพที่กระตุ้นความรู้สึก ไม่ใช่แค่สิ่งที่อยากได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดค่ะ แทนที่จะหาภาพของสิ่งของ ให้คุณหาภาพที่แสดงถึงความรู้สึกที่เป็นเป้าหมายสุดท้ายของสิ่งของนั้น แทนที่จะใช้ภาพกองเงิน ให้ใช้ภาพคนกำลังหัวเราะอย่างอิสระบนชายหาด ซึ่งสื่อถึงความรู้สึกอิสระทางการเงิน แทนที่จะใช้ภาพบ้านหลังใหญ่ ให้ใช้ภาพครอบครัวกำลังกอดกันอย่างอบอุ่นบนโซฟาในห้องนั่งเล่นที่แสนสบาย ซึ่งสื่อถึงความรู้สึกปลอดภัยและเต็มเปี่ยมด้วยความรัก แทนที่จะใช้รถสปอร์ต ให้ใช้ภาพถนนที่ทอดยาวสุดสายตา และท้องฟ้าที่สดใส ซึ่งสื่อถึงความรู้สึกของการผจญภัยและความเป็นอิสระ จงถามตัวเองเสมอว่า เบื้องหลังสิ่งที่ฉันอยากได้ คือความรู้สึกอะไรที่ฉันต้องการ แล้วค้นหาภาพที่สื่อถึงความรู้สึกนั้น สอง. ใส่ภาพของคุณเข้าไปในบอร์ดด้วย นี่คือขั้นตอนที่หลายคนมองข้ามแต่ทรงพลังยิ่งค่ะ การใส่รูปภาพของคุณเองลงไปในบอร์ด คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจิตใต้สำนึกว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงนี้ เทคนิคคือ เลือกรูปที่ดูคุณมีความสุข มั่นใจ และเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด แล้วนำไปวางไว้ตรงกลางของบอร์ด ให้ภาพอื่นรายล้อมตัวตนที่มีความสุขของคุณ สาม ใช้คำทรงพลังที่บ่งบอกการเป็น นอกเหนือจากรูปภาพให้คุณเพิ่มคำที่เป็นเหมือนหัวใจของความรู้สึกที่คุณต้องการลงไปด้วย ตัวอย่างคำเช่น อิสระ ความสุข ความสงบ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความมั่งคั่งเหลือเฟือ สุขภาพที่ยอดเยี่ยม ความคิดสร้างสรรค์ เทคนิคคือเลือกคำเหล่านี้ สามถึงห้า คำ แล้วใช้ฟอนต์สวยๆ วางไว้ในตำแหน่งที่โดดเด่นบนบอร์ด วิธีสร้าง Feeling Board ฉบับดิจิทัลทำง่ายใน Canva ในยุคนี้บอร์ดแบบดิจิทัลสะดวกและทรงพลังมาก เพราะคุณสามารถตั้งเป็นภาพพื้นหลังมือถือหรือคอมพิวเตอร์ เพื่อทำให้คุณได้อาบพลังงานนี้ตลอดวัน ระดมสมองหาความรู้สึก ก่อนจะเริ่มหารูป ให้คุณเขียนความรู้สึกหลักที่คุณอยากให้เป็นธีมของชีวิตคุณในบทต่อไปออกมา ห้าถึงเจ็ด อย่าง เช่น สงบ ตื่นเต้น เบิกบาน เชื่อมต่อ มั่นคง ออกหาขุมทรัพย์ทางภาพ เข้าไปที่เว็บอย่าง Pinterest หรือ Pexels อย่าค้นหาชื่อสิ่งของ แต่ให้ค้นหาด้วยคำแห่งความรู้สึกที่คุณ list ไว้ เช่น peaceful morning joyful travel cozy home creative energy แล้วบันทึกภาพที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงหรือรู้สึกดีขึ้นมา ประกอบร่างใน Canva สร้างแคนวัสเปล่าไม้ สร้างแคนวัสเปล่าวาว เลือกขนาดวอลเปเปอร์มือถือ หรือขนาด เอ สี่ ก็ได้ วางรูปที่คุณมีความสุขไว้ตรงกลาง นำรูปภาพแห่งความรู้สึกมาจัดวางรอบๆ เหมือนทำคอลลาจ เพิ่มทำทรงพลังของคุณลงไป จัดวางทุกอย่างให้ดูสวยงามในสายตาคุณ ไม่ต้องรกจนเกินไป มนต์ที่จะปลุกชีวิตให้ Vision Board ของคุณ วิธีใช้ที่ได้ผลจริง นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนบอร์ดของคุณจากแค่รูปภาพสวยๆ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง จำไว้ว่า Vision Board ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับการมอง แต่เป็นเครื่องมือสำหรับการรู้สึก วิธีปฏิบัติคือ ในทุกเช้าหลังตื่นนอนหรือก่อนนอน ให้คุณใช้เวลากับ Feeling Board ของคุณ สองถึงสาม นาที อย่าแค่เหลือบมองมัน เลือกหนึ่งภาพในบอร์ดที่ดึงดูดคุณที่สุดในวันนั้น หายใจเข้าลึกๆ แล้วหลับตาลง ก้าวเข้าไปในภาพนั้น จินตนาการว่าคุณคือคนที่อยู่ในภาพนั้นจริงๆ ใช้ทุกสัมผัส คุณรู้สึกถึงอะไร ลมที่พัดมาปะทะผิว ความอบอุ่นของอ้อมกอด คุณได้ยินเสียงอะไร เสียงหัวเราะ เสียงคลื่น คุณได้กลิ่นอะไร กลิ่นไอทะเล กลิ่นกาแฟ ขยายความรู้สึกนั้น ดื่มด่ำกับความรู้สึกที่ภาพนั้นมอบให้ ขยายมันให้ใหญ่ขึ้น ให้มันแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายคุณ แล้วจงอุ้มความรู้สึกนั้นติดตัวคุณไปตลอดทั้งวัน บทสรุปที่ทรงพลัง Vision Board ที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่บอร์ดที่เต็มไปด้วยของที่แพงที่สุด แต่เป็นบอร์ดที่สามารถทำให้คุณรู้สึกถึงชีวิตในฝันของคุณได้ในวินาทีนี้ บอร์ดของคุณไม่ใช่แผนที่สู่ความสุขในอนาคต แต่เป็นหลักฐานว่าความสุขได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่นี่ และเดี๋ยวนี้คำแนะนำส่งท้าย สัปดาห์นี้ลองใช้เวลาสร้าง Feeling Board ในสไตล์ของคุณดูนะคะ แล้วลองใช้เวลา สอง นาทีกับมันทุกวันด้วยมนต์ที่ฉันได้ให้ไปด้วย แล้วมาสังเกตกันว่าความรู้สึกในแต่ละวันของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วพบกันใหม่ค่ะ